สวัสดีจ้า Good morning everyone วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมสวน Soraya Aussie Station นะคะ วันนี้ก็มาดู หนอนน้อยนะคะ กินอิ่มแล้วก็นอน เนี่ยค่ะ กินเสร็จ แล้วก็ลงมานอนใน ดินนะคะ นี่คือต้น มะเขือนะคะ ที่ปลูกไว้ก็คือกินจนไม่มีใบละ ไม่มีใบ กินเสร็จแล้วก็มานอนเนี่ยค่ะ กินเสร็จแล้วก็นอน หนอนอันนี้เป็นหนอนผีเสื้อ หนอนผีเสื้อนะคะ ต้นมะละกอ ตัวเมีย กำลังจะเป็นดอก ตัวนี้เป็นกิ่งตอนนะคะ เป็นกิ่งตอน อันนี้ก็ มะเขือพวง ก็โดนหนอนกินเหมือนกัน อันนี้ก็ต้นมะรุมที่เพาะไว้ ต้นมะรุมที่เพาะไว้ อันนี้ก็ต้นขี้เหล็ก มีคนกำลังทำเชดให้ อันนี้ต้นยานางนะจ๊ะ มีอย่างละเล็กละน้อยค่ะกำลังเอามาลง ยังไม่สวยเท่าที่ควร ดินก็ยังใหม่อยู่ อันนี้ก็ ต้นถั่วพูนะคะกำลังเป็นดอก เนี่ยค่ะ ดอกสีม่วงสวยเลย แต่ก็ไม่ค่อยติด ดอกจะร่วง อันนี้ก็ต้นมะกรูด อันนี้มะระขี้นก เนี่ยค่ะ อย่างละเล็กละน้อยมีทุกอย่างค่ะ มีทุกอย่าง อันนี้ก็ตำลึงนะจ๊ะเพื่อนๆมีเสียงรบกวนเป็นช่วงๆ นี่ก็พริกค่ะ สวย กินตลอดเลยกระถางเนี้ย มีต้นใหญ่ต้นเล็กใส่รวมกัน อันนี้ก็มะระนะคะ มีทุกอย่างค่ะสวนนี้ อันนี้ก็ฟักทอง มีทุกอย่างแต่อย่างละเล็กละน้อย ให้ทำ ที่เก็บอุปกรณ์อะไรต่างๆเสร็จก่อนค่อยว่ากัน นี่ก็แมงลักค่ะ เนี่ยเหลือแต่ใบ ไม่รู้ตัวอยู่ไหนกิน แบบกินเรียบ นี่ชะอมค่ะ อันนี้ก็ ข้าวโพดข้าวเหนียว ลองปลูกดูนะคะ แต่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ลองปลูก อันนี้ก็ต้นพริก เอาขี้แกะมาใส่ก็ยัง ไม่ซึมลง เท่าไหร่ นะคะนั่นกระเจี๊ยบ หน่อไม้ ส่วนมากจะเป็นหนอนผีเสื้อค่ะ คือปลูกไว้ เขาก็กิน หนอนผีเสื้อ อันนี้ก็คือต้นไผ่หน่อไม้กำลังแทงออกมา กำลังทำได้4 เดือนค่ะสวนนี้ ยังไม่เต็มที่ ปลูกไว้ก่อน เดี๋ยว ปรับปรุงบำรุงดินดีแล้วค่อยว่ากัน นี่ก็พริกค่ะ เผ็ดมากกับพันนี้ หน่อไม้ อันนี้ก็ เนี่ยค่ะ กินเรียบ คือต้นเล็กๆน้อยๆเนี่ยจะกินใบเลยจะไม่เหลือเลยเนี่ยค่ะดู เดี๋ยวจะหาตัวมันวันนี้วันหยุด วันเสาร์ไม่ได้ไปทำงาน สวนน้อยๆที่ออสเตรเลียนะจ๊ะ ปลูกทุกอย่างที่กินได้ เนี่ยค่ะเพื่อนๆดูสิคะ แบบ กินแบบไม่ให้เหลือเลย อันนี้มะเขือม่วงนะคะ มะเขือม่วง สงสัยจะอยู่ข้างล่างนี่แหละ อันนี้ต้นเม็กหรือว่าผักสะเม็กนะคะ กำลังแตกยอดออก แตกยอดออกมา มีทุกอย่าง อย่างละเล็กละน้อยนี้มะลิค่ะ นี่ก็ เนี่ยกินแบบไม่เหลือใบเลย ฟักทอง มะระขี้นก นี่ก็มะละกอค่ะ ใส่ไว้ เอาต้นขี้เหล็กมาลงก่อนเนี่ย มันก็เหี่ยวเลย ขี้เหล็กเล็ก แต่ต้นใหญ่นะรอดละ ต้นเล็กตาย สองต้น ต้นละ25 ดอลก็600-700อะค่ะ 600-700บ้านเรา เสียงดังมากเนาะ เนี่ยค่ะ ย้ายลงกระถางก็มี บางอันก็เหี่ยว บางอันก็รอด รอดก็กิน ไม่รอดก็ทิ้งอะค่ะ เพราะว่าอากาศมันจะไม่เหมือนบ้านเรา เริ่มหนาวแล้ว นี่ก็เพาะกล้าไว้ เนี่ยตะไคร้ แทงออกมาแล้ว ปลูกพร้อมกันนะคะ ตัวนี้จะตัดครึ่ง แต่อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวให้เพื่อนๆดู นั่นค่ะ ตัวนั้นปลูกปกติ ปลูกปกติ ก็คือเอาเสียบ แต่ว่าตัวนั้นจะขึ้นดีกว่า ตัวนั้นจะงอกดีกว่า อันนี้ก็ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะจ๊ะ พาชมสวน โชคดีมีความสุขรวยๆทุกคนนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เข้าสวนอีกตามเคยนะคะ วันนี้ก็มาดู สยิมกึ๋ย อยู่ในสวนนะคะ คือเยอะมาก เนี่ยค่ะ ตัวใหญ่ๆ ฆ่ายังไงก็ไม่ตาย คือเยอะมากค่ะ เพื่อนๆมีวิธีไหน ที่ จะฆ่า สยิมกึ๋ยพวกนี้ ให้หมดไปจากสวนเราคะ ดูทุกอาทิตย์มีทุกอาทิตย์ค่ะ ใบนี้กร่นหมดเลย กินเสร็จก็ไปนอนอยู่ในใต้ดินค่ะ พอตอนกลางคืนก็กลับมาทำงานเหมือนเดิม เนี่ย ไวมาก คือเยอะจริงๆอะค่ะ เดี๋ยวขอเวลา สังหารโหดก่อนนะคะ